สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าอาหารทะเลนะครับ สดจากทะเลไทยส่งตรงถึงตลาดไอยรานะครับผม ร้านสอเจริญทรัพย์นะครับ กุ้งเป็นไอยราครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าอาหารทะเลนะครับผมนะครับ จำหน่ายปลีกและส่งกุ้งแม่น้ำปลากระพงครับผมกุ้งขาวปูเป็นนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผมแคปหน้าจอได้เลยครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านสอเจริญทรัพย์กุ้งเป็นไอยรานะครับ ตลาดสดไอยรานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจ กดกระดิ่งกดติดตามครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าอาหารทะเลสดๆจากทะเลไทยครับผมนะครับส่งตรงถึงตลาดไอยรา มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับนี่ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ กุ้งเป็นครับผมนะครับ กิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบบาทครับผมนะครับนี่ครับ กุ้งหัวมันแก้วนะครับ ผมสองร้อยหกสิบบาทครับผมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับนี่ครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะมากมายครับผมราคาโดนใจมากครับผมนะครับ น้องแอดอ้วนมาดีก็ พูดง่ายว่า อ่าอุดหนุนนะครับหนึ่งกิโลกรัมครับผมนะครับสองร้อยหกสิบบาทครับผมนะครับ โอ้โหเบอร์นี้ตัวใหญ่มากครับผมนะครับสามร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ชอบรับประทานกุ้งเป็นนะครับผม กุ้งแม่น้ำตัวเป็นๆครับผมนะครับนี่ครับอย่างใหญ่ครับผมนะครับ ใหญ่มากนะครับผมนะนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ดูครับผมนะครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับ ราคากิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบบาท บริการเผาให้ฟรีด้วยนะครับผมนะครับย่างให้ฟรีเผาให้ฟรีครับผม นึ่งให้ฟรีครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมท่านใดนะครับ ที่ชอบรับประทานกุ้งเป็นนะครับ กุ้งเป็นปูเป็นนะครับผมนะครับ ปลากระพงเป็นครับผมนะครับปลาเก๋าเป็นนะครับผมนะครับ นี่ครับผมบริการนึ่งฟรีย่างฟรีนะครับ จัดเซตให้นะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมขออนุญาตนะเฮียขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทครับผมนะครับ ดูตัวครับผมนะครับ ตัวใหญ่มากครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะครับ บริการนึ่งฟรีครับผมนึ่งฟรีย่างฟรีจัดเซ็ตครับผมดูนะครับผมนะครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับ กุ้งเป็นปูเป็นนะครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับ บริการฟรีนะครับผมนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็น อ่าย่างนะครับ ย่างเผานึ่งนะครับผมนะครับสุดยอดมากนะครับผมพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับรสจัดนะครับผมรับประกันความอร่อยนะครับผมนะครับ ทางแอดอ้วนมาลีสตอรี่ได้มาอุดหนุนแล้วนะครับผมดูครับผมนะครับนี่ครับ ว้าวนะครับ กุ้งมังกรครับผมนะครับ กุ้งมังกรนะครับผมตัวเบ้อเร่อเลยฮะ กุ้งมังกรตัวเป็นๆนะครับผมนะนี่ครับ ดูครับผมนะครับดูหนวดเขาครับ ตัวใหญ่มากครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาดูนะครับผมนะครับ กุ้งมังกรตัวเป็นๆตัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ ตัวนี้น่าจะพูดง่ายๆว่าน่าจะตัวละประมาณเกือบกิโลนะครับผมนะครับนี่ครับ จากด้านนี้จะเป็นปลาเก๋าครับผมนะครับนี่ครับปลาเก๋าเป็นๆนะครับผม เก๋าเอ้ยเก๋านะครับนี่ครับ ปลาเก๋าตัวใหญ่มากครับผมนะครับสุดยอดนะครับ สดจากทะเลไทยส่งตรงถึงตลาดไทยเอ้ยส่งตรงถึงตลาดไอยราครับผมนะนี่ครับ บรรยากาศตลาดค้ากุ้งเป็นปูเป็นครับผมนะครับ สดจากทะเลไทยนะครับผมส่งตรงถึงตลาดไอตลาดสดไอยรานะครับผมนะครับ กิโลกรัมละแปดร้อยห้าสิบบาทครับผมปูม้าสดๆนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมนึ่งฟรีครับผมนะครับนี่ครับ ปูม้าสดๆนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้สี่ร้อยบาทครับผมนะครับ มีทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคาให้เลือกนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นปูนะครับปูทะเลจ้าปูเนื้อนะครับผมนะครับ กิโลกรัมละแปดร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผม ใครที่ชอบรับประทานอาหารนะครับผมอาหารทะเลสดๆจากทะเลไทยนะครับ ส่งตรงถึงตลาดสดไอยราครับผมร้านสอเจริญทรัพย์ครับผม ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปูไข่นะครับผมนะครับนี่ครับปูไข่ ปูไข่เก้าร้อยห้าสิบบาทหนึ่งปีค่ะนะครับผมนะครับสุดยอดมากครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับ สดจากทะเลไทยนะครับผมไม่ต้องไปถึงทะเลนะครับผมนะครับ ที่ตลาดสดไอยราร้านสอเจริญทรัพย์ก็มีนะครับผมนะครับ ถูกอกถูกใจนะครับชอบอกชอบใจ นะครับ ก็ชี้ได้เลยครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศ นะครับตลาด ทะเลสดๆนะครับสดจากทะเลไทยครับผมนะครับส่งตรงถึงตลาดสดไอยราร้านสอเจริญทรัพย์ครับผมนะครับ จำหน่ายกุ้งเป็นปูเป็นนะครับผมปลากระพงเป็นปลาเก๋าเป็นนะครับผมนะกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆนะครับผมนะ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับผมนะราคานี้จริงๆนะครับ ไซส์นี้เกรดนี้พูดง่ายๆว่าไซส์ใหญ่เลยนะฮะ สุดยอดนะครับบริการนึ่งฟรีย่างฟรีพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จัดเซตให้สวยๆครับผมครับ รับประกันความอร่อยนะครับสำหรับร้านสอเจริญทรัพย์นะครับน้องอ้วนมาลีสตอรี่ได้รับประทานไปแล้วนะครับวันนี้กลับมาอีกนะครับผมนะครับกลับมาอุดหนุน กลับมานะครับ อุดหนุนร้านสอเจริญทรัพย์อีกนะครับผมนะครับนี่ครับ ทางด้านนี้จะเป็นปลาหมึกครับผมนะครับนี่ครับปลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นหนวดปลาหมึกนะครับสามร้อยยี่สิบบาท ทุกอย่างมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ สีแดงนี่รับประกันนะครับรับประกันความอร่อยครับผมสีแดงเนี่ยถูกใจน้องแอดอ้วนมารีมากครับผมนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ขวดละยี่สิบห้าบาทครับผม ถูกมากเลยครับผมนะครับนี่ครับ ถูกด้วยแล้วก็วงเล็บอร่อยด้วยนะครับการันตีให้นะครับผมครับ ทางด้านนี้จะเป็นปูทะเลนะครับสี่ร้อยหกสิบบาทครับผมครับ นี่จะเป็นปูม้าครับผมสี่ร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะครับผมนะครับนี่ครับ ปูม้าสวยๆนะครับผมนะครับสี่ร้อยบาทครับผมนะครับ ทางด้านนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ นี่เป็นหมึกกล้วยครับผมนะครับนี่ครับ หอยหวานจ้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ว้าวว้าวว้าวนี่ครับผมนะปลากระพงตัวหนึ่งร้อยนะครับ เผาฟรีนึ่งฟรีนะครับผมนะครับนี่ครับ ตัวละร้อยเดียวนะครับผมนะครับดูก่อนครับนี่ครับ ตาใสกิ๊กนะครับสดมากนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นหอยหวานหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับอันนี้กระปุกละยี่สิบห้าบาทครับผมนะครับนี่ครับ หอยนางรมแก่แล้วนะครับกระปุกละยี่สิบห้าบาท หวานเจี๊ยบนะครับสดมากเลยครับดูความสดนะครับของนี่ครับหอยนางรมครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ที่ชอบรับประทานนะครับหอยนางรมก็ขอเชิญได้ที่ร้านสอเจริญทรัพย์ครับผมนะครับนี่ครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับบริการนึ่งฟรีเผาฟรีย่างฟรี มีทุกราคานะครับมีทุกเกรดทุกไซส์ทุกเบอร์ครับผมนะครับ นี่เลยครับกระปุกละสิบบาททานคู่กับหอยนางรมนะครับพริกเผาหอมเจียมนะครับ พริกเผาหอมเจียวนะครับผมนะครับนี่ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ดูครับปูทะเลตัวใหญ่มากครับผมนะครับนี่ครับปลาเก๋านะครับ ปลาเก๋าก็ตัวใหญ่มากนะครับ ปลากระพงครับผมนะครับตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับผมนะครับเจ็ดขีดแปดขีดนะครับผมนะครับนี่ ไซส์นี้นะครับเจ็ดขีดแปดขีด มีปลากระพงเป็นๆนะครับตัวละร้อยแปดสิบบาทครับผมนะครับนี่ครับ หนึ่งย่างครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ